หม้อเอ้ย มาผมจะตักให้คุณผู้ชม นี่คือการผสมปูนกระจอกกระจอก <laughs> เอาอย่างนั้นเลยป่ะย่า มาช่วยช่างเขา ช่างเบี้ยว ลูกคนสุดท้องของ ยากรด ตะกรีล <laughs> เขากำลัง สร้างบ้านใหม่ ใกล้จะเสร็จแล้ว อันนั้นเขา เททับหลัง ใส่ วงกบ วงกบประตู เขาก็ทำเอง เป็นส่วนใหญ่ก็ถือว่าประหยัดแรงดี <laughs> นี่แหละครับนี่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  <laughs> คนนี้แหละครับเจ้าของอาคารบ้านเรือน <laughs> เนาะ พวกชุดสีขาวน่ะ ต้องตั้งนะโมก่อนนะสามจบ พูดกับนักเรียนมาจากโรงเรียนให้ทำความเคารพผู้ปกครอง ยังไม่ทำตามอีก ของเราเองก็ทำตั้งสามปี ทำบ้าน ทำร้าน แล้วสวยไหมล่ะร้านคุณจะดี มันก็ ไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่า โน่ มันมีบ่อด้วย คุณผู้ชมก็มาดูเอาเอง ร้านเรา ขายอะไรบ้างอ่ะ ขายตูดใหญ่ๆตูดไก่นะ อาหารตามสั่งอร่อยไหมล่ะก็ลองมาชิมดู <laughs> ก็ โปรโมทร้านอีก ทุกอย่างต้องโปรโมท เสียงอะไร เสียงไฟเบอร์ตัดเหล็ก คุณผู้ชม ตัดเหล็ก อันนี้ก็คือ ฐาน เสาสองต้น กระท่อมไม้ไผ่ของเรา ตัวนี้ก็จะเอาต้น ไผ่มาใส่ตรงนี้ทำเป็นเสามันตอตาก ทำเป็นเพิงทำเป็นตอตากเขาเรียกว่า เสาก็จะทำด้วยไม้ไผ่ ที่เราลนไฟวันก่อนนั่นแหละที่เราทำคลิป เราก็มาใส่นี่เลยใส่นี่ปุ๊บแล้วก็เทปูนให้มันถึงนี่แล้วเอาไปตั้งเลยฮะคุณผู้ชมเพื่อนๆทาง Facebook ฝากกดแชร์กดติดตามทางช่องเราด้วย เพื่อเป็นอะไรเป็นขวัญและกำลังใจให้กับ คนดีสีเมืองช้าง โม่ คุณได้คนดีสีเมืองช้างบ่แมน <laughs> คนดีสีเมืองช้างสาขาศิลปะการแสดง ก็ได้และอีกหลายๆรางวัลยาก ต้องโชว์หน่อย ก็ใส่ต่อตาก สังกะสีสี่แผ่น กระท่อมไม้ไผ่ของเราอยู่สวนทางนู้น เต็มเลยป่ะ ช่าง ก็เดี๋ยวเราจะเอาไป ตั้งเลย ตั้ง แล้วก็เอาปูนไปใส่นิดหนึ่ง ให้มันแข็งตัวเสร็จแล้วค่อยเอาไปใส่เลย ฮะ เสร็จแล้ว ฮะ ก็มาขอเขาด้วยก็เลย ผสมให้ ช่วยดึงเขาหน่อยๆแค่นั้นเอง มาขอเขา ขอปูน ใส่นี่นี่ สองครุเล็กๆเท่มากนะคุณผู้ชม เออ ไอ้นั่น ของ ที่มันเหลือมันยัง นี่ก็ ต้องตีให้มัน อันนี้ถ้าผสมทั้งวันก็จะปวด ปวดเอวแล้วก็ อ่ะ ปวดเอวแล้ว นี่ฮะให้เพื่อนๆดู กันว่าการผสมปูน <laughs> ถ้าดึงทั้งวันก็จะปวดเอว เราก็ นี่แหละเจ้าของบ้านเขานี่ <laughs> คนนี้แหละนี่นี่นี่ ช่างเบี้ยว เอาละครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะยาวไปแตนแตนแตนแต่ระระระรันผสมปูนจ้า